บาดเน นันทิยาเอ้ยลูกหลานี่ละเนาะเพิ่นมาไม่แก่กว่าลูกว่าจั่วแก่เกินพระนอละลาม นี่ละเนาะเพิ่นมาไม่ไพบาน มันสิแก่เกินหลัว จั่วแก่เกินองค์พระเพิ่นมามาแต่ปางเกม ผีแก่เกินเกลือกล้วย กล้วยเขาเรียกแก่เกินขาดสาดเกินหมอนเสือกอมกระป๋อมแยง เสียเดือนแดง นั่นที่ยาเอ้ยไม่กระดานเดินแผ่นแป้นเอาไว้หันละพอบ่รับก็ได้ดอกมันจีความหาแนวมาห้องขาโตแน่ มันรถแข้งกระสอยลอยขันไหลลงนี่เสียว่าใดละพอ อุ้ยกว่าจะมาไปจังสัน ตั้งก็ตั้งแข้งเลยอันนี้มันคันบ่มีถาดนี่จังก็บ่อยู่ อ้าวเพิ่นยังว่าไม่แก่เกินหลัวไม่กระดานแผ่นแป้น โลดคือแวนเกินกระจุกลาคำเอ้ยมายันตกหน้าลกมาสั่งสอนนกคนเฒ่านี่ละเนาะเพิ่นว่าค่อยเกินเขา พี่เกินเจ้าเปียกโบราณบ้านเฒ่าแก่ ลูกลื่นพ่อลูกลื่นแม่พ่อปานความลื่นแง่พ่อปานแค่ดอกลื่นน้อง แม่ใหญ่เอ้ยบ่อยากห้องก็ได้ห้อง ให้ผีป่าได้ยินน้ำกำเอ้ยน้อน้อกำโพดว่าเหม็นปานกำขี้ขอโทษเด้อผู้เขียนก่อนก็จะว่าเขียนไปจังไดดอกเนาะ ก็ว่าขี่ไปคือกันนั่นล่ะคนเขียนลงจังสี่อีหลีก็ไม่ขอโทษขออภัย ลาคำเอ้ยพ่อแม่เบาทางดีโตมาโตแต่ทางไอ จะไก่มาจะไก่แมวไอไปวอดมาเปียดไก่ ลา เอ้ย มาสั่งลูกบ่ได้ใจ อยากเข้าวัดตั้งแต่น้อยบ่ายเท่าผู้เกิดดอน หากินคนเลยน้องบ่เคยปล่อยสั่งใดดางหากินคนเลยน้องบ่เคยปล่อยสั่งใดดางโลกบ่หูภาษา ฟังบัดบ้ากะบ่หูโอ้ยกูนี้ โพดปวดหัว นั่นที่ยา โอ้ยคิดเบิ่งเสียงลูกพ่อ เพิ่นยังว่าไม่มาเจ้ากันล้อมหัวใส่สิเพียงน้ำหนา อันบิดามารดาจะต้องเกินนอกบทหน่อย ลาขโมยเบิ่งห้อยมากับห้อยสร้างอย่างน้ำทางห้อยใด เจ้าทำตัวลงไป เจ้านั้นเปรียบดังไม้ไผ่อ่อน โอ้ยเจ้านั้นเปรียบดังไม้ไผ่ ที่ลำอ่อนหน่อยแม่นสาในกะบ่แค่ เป็นว่าแห้งเล็กน้อยบ่ถึงแห้งดอกคนใหญ่ ไม่ไผ่อ่อนโคเหตุได้แค่ตอกกาจะมาเว้าอดเจ้าของ ลูกจะเว้ามักยอง เสื้อคำโปปวดตายไปเด้อลันลา โปของเอาเราบ่ทำแนวไหนดอกโปเอาจะไปเว้า เกิดเป็นมันเธอขันเข่าไปวัดบ้าน ออกจนคำ นั่นที่ยาเอ๋ยเห็นบ่พอได้แล้ว100โอ้ยขอบคุณหลายๆได้แม่นี่แหละผู้ฟังเทศเป็น ผู้ใดละแม่สังวานทีนี่ แม่สังวานจ๋า เฮ้ยสังจ๋าเป็น แม่ก็ให้มีความสุขความเจริญหลายๆได้พี่กับน้องกันทีนี่ ให้ได้บุญหลายๆเด้อ เรียนหนังสือเก่งๆเด้อแม่สังวานเด้อ จ้าก็ยังมาอีกอยู่ <laughs> จะไปเรียนใจกันไป เรียนก็เรียนเท่านั้นแหละ โอ้ยจังมาในตอนนี้เกิดเป็นวันเจอกันเขาไปวัดว่าจนว่าคำนะผู้เฮานั้นแม่เวียบ่งานการบ่ทำสารกะตากะบ่แล้ว โอ้ยเที่ยวเข้าแต่วัดว่า ซาอย่างน้อไทยคุมไต ซาอย่างน้อไทยคุมไตพากันลังไปวัด หูจักอยู่ดอกเป็นบ่พอเพิ่นว่าอยากพากันไปรับเศษพระสันตัวจังคอยไปตะวันเมือง ย่ำไปนั่งพนมมือเจ้ากะนั้นบ่ขี้ข้านไปฟังเทศนั้น บ่ยันปวดขาคอบ่ละลา เจ้านั้นหูจักบ่คบกับพระเข้าบ้านยาบ้านเพิ่นกะไม่ นั่นที่ยาเอ้ยเว้ากับพระนั้นต้อง ใส่เรามีครับคันหรือผม ฟังประนมมือนอบกันว่ากราบกรานดอกคานหอม อยู่เฮียนเฮานี่มีความบ่เตียงนอนทั้งผ้าพร ลาคำเอ้ยคิดอยากนั่งก็ได้นั่งคิดอยากนอนก็ได้นอนเจ้าสิไปเดือดร้อนสิไปยุ่งเรื่องอีหยัง ฟังแต่เด้อลูกลา อย่าไปเนียวตากแดดผิวสิแผดนังสิการ โตเจ้ากันยามอนสิพัดปี ยามอนพอพัดมีอีกจัก30 ปีจังค่อยไปต่อนอลาม จงฟังคำบิดาพ่อแม่เบาเจ้าอย่าเลือนที่เบิ่งเพียงลูกคนเอินเขากะนุ่มจังเจ้า จังเจ้าเขาจะกะสร้างตั้งแต่งาน เน่ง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 พ่อยนั่งอยู่บ้าน พ่อยนั่งอยู่บ้านพอมีลูกชายเดียว ลาคำเอ้ยไปเจียวหยังทางวัดยาสิไปเศร้าเว้าเนี่ย ไปเมื่อใดกะบ่ลา รอเวลา อีกสักก่อน ลาคำเอ้ยเดี๋ยวนี้เจ้าดอกนังอ่อนอย่าเลื่อนคำพ่อแม่เว้า พ่อแม่เว้า เพียที่เขา หาสีลง หาสีลง โอ้ย นาโอ้ย นา คนละเงือดแต่ละโลกคอยกระไดกันม้อยฟังในประหันขางใส่ปันปิ้งป่า